ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสนุกกับ Pick a Card ในแบบฉบับของไพ่เศียรร้อยแปดของอาจารย์จักษุทิพย์แล้วในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์จะเล่าถึงประวัติเศียรที่อาจารย์มีเกี่ยวกับองค์เทพต่างๆ ประวัติความเป็นมาคลิปนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ตลอดไม่มีระยะเวลากำหนดค่ะ ก็เข้ามาเล่นกันสนุกสนุกถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องทุกข์ใจหรืออยากรู้อะไรหรือว่าอยากอธิษฐานอะไรนะคะ สื่อถึงองค์พ่อก็แค่เปิดคลิปมาแล้วก็อธิษฐานขอบารมีองค์พ่อช่วยให้ประสบความสำเร็จนะคะ
แล้ววันนี้อาจารย์มีหัวข้ออะไรมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันครับ
อ๋อลืมบอกหัวข้อไปเลยนะคะหัวข้อวันนี้นะคะ อาจารย์จะให้ชื่อว่า องค์พ่อพิฆเนศจะให้พรอะไรกับท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ นี่คือกองที่หนึ่งกองที่สองนะคะ แล้วก็นี่กองที่สามอาจารย์จะอธิษฐานแล้วเลือกแทนให้กองละสามใบ แต่ว่าก่อนที่จะมาฟังคำทำนายว่าองค์พ่อพิฆเนศจะให้พรอะไรกับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอเล่าประวัติขององค์พ่อ ในประวัติขององค์พ่อเนี่ยมีหลายตำนานมีหลายคัมภีร์มากเลยว่าก็จะพอสรุปให้ฟัง สั้นๆพอได้ใจความถึงประวัติความเป็นมาครอบครัวองค์พ่อพิฆเนศทั้งครอบครัวเก่าและครอบครัวใหม่ องค์พ่อพิฆเนศค่ะ ที่เมืองไทยนี่นะคะ ก็นิยมเรียกว่าพระพิฆเนศนะคะนะแล้วก็มีพระนามอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เช่น พระพิฆเนศวร พระพิฆเนศหรือคณปติ หรือวิฆเนศหรือวิฆเนศวรนะคะเป็นที่เคารพบูชากันแพร่หลายเลยนะคะ จากประเทศอินเดีย เนปาลศรีลังกา แล้วก็บาหลีบังกลาเทศนะคะ อยู่ในนิกายของศาสนาฮินดู ซึ่งองค์พ่อพิฆเนศนี่นะคะ ก็จะมีเศียรเป็นช้าง แล้วก็มีพระกรที่ถือบ่วงบาศถือขนมโมทากะ แล้วก็ถือสัตตาวุธต่างๆในแต่ละปางนะคะ องค์พ่อพิฆเนศมีทั้งหมด สามสิบสอง ปางนะคะ แล้วก็เขาสันนิษฐานกันว่าองค์พ่อพิฆเนศเนี่ยน่าจะปรากฏขึ้นนะคะ ครั้งแรกในศตวรรษที่หนึ่งนะ แล้วก็มีหลักฐานยืนยันนะคะ เมื่อราวๆประมาณศตวรรษที่ สี่ ห้า ประมาณนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ในศตวรรษ สี่ ห้า เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลักฐานการยืนยันว่ามีการบูชาองค์พ่อพิฆเนศกันอย่างแพร่หลายในตอนนั้นนะคะ คือมีเครื่องบูชา มีหลักฐานยืนยันว่ามีการทำพิธีที่จะบูชาองค์พ่อพิฆเนศในยุคนั้นนะคะ ก็คือสมัยอาณาจักรคุปตะนะคะ ก็คืออินเดียโบราณนั่นแหละนะคะ เป็นยุคที่เฟื่องฟูของอินเดียมากๆเลยนะคะ อยู่คริสตศักราช สองร้อยแปดสิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ สมัยนั้นเนี่ยเมืองหลวงมีชื่อว่า ปาตาลีบุตรนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าปัตตนานะคะอยู่ทางตอนเหนือของรัฐพิหารที่ประเทศอินเดียและลักษณะขององค์พ่อพิฆเนศนะคะที่มีพระเศียรเป็นช้างนะคะ เขากล่าวกันว่าพบมาตั้งแต่ในสมัยอินเดียยุคแรกๆเลยนะคะที่มีการบูชานะคะในศิลปะของอินเดียนะคะได้มีการค้นพบนะคะนะแล้วก็ในพระคัมภีร์ต่างๆเนี่ยก็บอกว่า มีลักษณะมีเป็นแบบปางห้าเศียรแล้วก็มีปางอื่นๆอีกมากมายเลยที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีทั้งหมดสามสิบสองปางแต่ว่าก็จะแตกต่างกันไปในบางพื้นที่นะคะหรือว่าในในพระคัมภีร์อินเดียก็จะมีพระคัมภีร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าจะขอพูดในคัมภีร์ที่เป็นที่นิยมนะคะที่บอกว่าองค์พ่อพิฆเนศน่ะเป็นลูกของพระแม่ปารวตีที่ปั้นหรือว่าเสกมาจากขี้ไคลนะบางก็บอกขี้ไคลแล้วอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าปั้นขึ้นมาจากดินเพราะว่าพระศิวะไม่อยู่พระแม่เนี่ยก็เหงามีลูกพระขันธกุมารก็โตแล้วแบบนี้นะคะก็เลยปั้น เป็นรูปขึ้นมานะคะแล้วก็ให้เฝ้า หน้าบ้านหรือหน้าทางเข้าก่อนที่จะเข้าไปหาพระแม่แล้วพระพิฆเนศเนี่ยก็ไม่เคยรู้จักกับพ่อตัวเองอะ่ะ ทีนี้ก็ฟังคำสั่งของแม่ใช่ไหมว่าพระแม่จะส่งน้ำหรืออาบน้ำหรือว่าจะพักผ่อนเป็นส่วนตัวอยู่ข้างในเนี่ยห้ามใครก็ตาม ห้ามเข้าองค์พระพิฆเนศก็รับปากแล้วก็เชื่อฟังพระมารดาเนาะก็รักษาหน้าที่ของตัวเองไว้ อย่างดีพอพ่อมาปุ๊บเนี่ย ก็เกิดการลบราฆ่าฟันถกเถียงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าองค์พ่อศิวะก็ไม่รู้นะว่าคนคนนี้คือลูกที่พระแม่บริกรรมขึ้นมามันก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทแล้วสุดท้ายเนี่ยพระศิวะก็เลยพุ่งตรีศูลไปโดนคอตอนนั้นก็ศีรษะยังเป็นคนอยู่แล้วทีนี้พระเศียรก็ขาดนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกเหล่าเทพพวกพระอินทร์ท้าวสักกะทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะก็ได้รับคำบัญชาเพราะว่าพระแม่โกรธมากเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้ลูกคืนลูกไม่ฟื้นมาก็คือจะพิโรธไงแล้วโลกจักรวาลเนี้ยจะเกิดแบบ อุทกภัยภัยพิบัติไฟป่ามั่งอัคคีภัยคือน้ำเนิ้มคือมาเต็มจัดเต็มโลกร้ายโลกภัยทุกๆอย่างเลยจะมาหมดเลยนะคะ
หลังจากนั้นพระศิวะก็ได้บัญชาให้บรรดาเหล่าเทพทั้งหลายเนี่ยออกเดินทางเพื่อที่จะไปหาศีรษะของใครก็ได้ที่มีชีวิตและยอมให้ด้วยความเต็มใจแล้วเอากลับมาทำพิธีภายในวันนั้น ถ้ากลับมาไม่ทันก็คือต่อเศียรให้องค์พ่อพิฆเนศไม่สำเร็จนะคะ แล้วไปเจอช้างเชือกหนึ่งชื่อว่าช้างคชสูร ซึ่งช้างเชือกนี้นะคะ เขาได้บำเพ็ญเพียรจนพระศิวะพอใจ ก็เลยไปให้พรไว้ว่าวันหนึ่งเธอจะได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราและจะได้อยู่ที่เขาไกรลาสกับเราตลอดไป ช้างเชือกนี้ก็พึงพอใจแล้วก็รอวันที่วันนี้จะมาถึง แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเสียสละชีวิตเขาณตอนนั้น เพราะว่าเขายังอยู่ในสังขารในร่างที่เป็นช้าง แล้วเหล่าเทวดาก็นำหัวของช้างเนี่ยกลับมาได้ทันพอดีนะคะ แล้วก็ ทำการต่อ พระเศียรให้องค์พ่อพิฆเนศได้สำเร็จ
गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये।
และอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าพระแม่โกรธจัดมากจะทำลายล้างทั้งสามโลกเลยนะคะ ทั้งสวรรค์ ทั้งโลกมนุษย์ ทั้งเมืองบาดาลเมืองเบื้องล่าง พระแม่ก็คือจะพังทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ และพระศิวะเนี่ยก็เลยยอม แล้วก็ให้เหล่าเทพเนี่ยออกเดินทางไปทางทิศเหนือ ถ้าเจอสิ่งมีชีวิตหรือว่าเจออะไรที่ตายก่อนเป็นอันดับแรกอ่ะ ก็ให้ตัดหัวมาแล้วเหล่าเทพก็ไป พอเหล่าเทพไปปุ๊บก็ไปเจอเศียรของช้างนะคะ ที่ล้มไปแล้วนะ แล้วก็เขาก็เอาเศียรอันนี้กลับมาแล้วพระศิวะก็ทำการ ต่อพระเศียรให้จนกลายเป็นพระพิฆเนศที่เรานับถือกันมาทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ทำให้พระแม่ปารวตีเนี่ยคือ ดีใจแล้วก็ได้พบลูกอีกครั้งหนึ่งก็เลยบอกมหาเทพว่าลูกของตนน่ะจะต้องมีศักดิ์และมีสิทธิ์เหนือเทพทั้งปวง หรือต้องเป็นที่ยอมรับของเทพทั้งปวงนะคะ พระศิวะก็เลยให้พรอันนั้นไว้ว่าก่อนที่ จะบูชาหรือทำกิจการใดๆเนี่ย ทุกคนจะต้องบูชาสรรเสริญสวดพระนามขององค์พ่อพิฆเนศก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นปฐมแห่งเทพและเป็นคณปตินะคะ ก็คือเป็นหัวหน้าของเทพทั้งหมดทั้งปวง มีสรรพวิชา มีความรู้ในทุกๆด้านทุกๆแขนง และเป็นเทพแห่งความสำเร็จ แล้วก็เป็นเทพแห่งการขจัดอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่นิยมและจะบูชาสวดสรรเสริญ หรือบวงสรวงองค์พ่อพิฆเนศก่อนไปสวดบูชาเทพใดๆนะคะ และในส่วนของเรื่องพาหนะขององค์พ่อพิฆเนศแต่ละคัมภีร์ก็พูดไม่เหมือนกัน ในยุคแรกๆเนี่ยก็ยังไม่มีปรากฏเลยนะคะว่าองค์พ่อพิฆเนศใช้พาหนะชนิดไหน แต่ว่าในมุทธคละปุราณะนะคะ ระบุว่าชาติขององค์พ่อพิฆเนศเสวยชาติทั้งหมดแปดพระชาติด้วยกันแล้วก็ ทรงใช้หนูเป็นพาหนะเนี่ยห้าพระชาติด้วยกัน แล้วก็อีกสามพระชาติเนี่ยก็จะใช้สิงโตนะคะ ใช้นกยูง แล้วก็ใช้นาคราชก็คือใช้พญานาคนะคะ และในคเนศปุราณะ ระบุไว้ว่า พระพิฆเนศมีสี่พระชาติทรงใช้พาหนะคือสิงโตนกยูงแล้วก็ม้าแล้วก็หนูนะคะและที่อยู่อาศัยขององค์พ่อพิฆเนศก็อยู่ที่เขาไกรลาศกับ องค์พระแม่ปราวตีกับพระศิวะมหาเทพแล้วก็พาหนะก็คือหนูเป็นพระชาติสุดท้ายในตอนนี้ในตามตำนานเล่าว่าอย่างนั้นนะคะในส่วนของคู่ครองหรือว่าด้านความรักขององค์พ่อพิฆเนศในบางตำนานบอกว่าพระพิฆเนศมีคู่ครองแค่ สององค์ก็คือพุทธิและ สิทธิแต่ในบางตำนานนะคะก็มีทั้งหมดสามองค์ด้วยกันก็คือพุทธิหมายถึงปัญญา ฤทธิหมายถึงความเจริญแล้วก็สิทธิหมายถึงความสำเร็จหรือในอีกตำนานหนึ่งบอกว่าองค์พ่อพิฆเนศท่านถือพรหมจรรย์ค่ะก็คือครองความเป็นโสดนั่นเองแต่ละคัมภีร์ก็จะมีการแต่งเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปนะคะในส่วนของพี่น้องขององค์พ่อพิฆเนศพระพิฆเนศเนี่ยจะมีพี่ชายชื่อพระขันธกุมารหรือในทางฮินดูนะเขาเรียกว่าพระกันติเกยะก็คือเป็นพระเชษฐานั่นเองนะแต่ว่าในตำนานก็บอกว่าไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ซึ่งกันติเกยะเนี่ยก็จะเป็นเทพแห่งนักรบก็คือจะมีความดุดันเข้มแข็งห้าวหาญจะแตกต่างกับพระพิฆเนศที่ไม่ค่อยใช้พละกำลังเท่าไหร่แล้วก็องค์พ่อพิฆเนศจะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปก็จะไม่ค่อยทราบชื่อพระนางอโศกสุนทรีหรือว่าสาถาหรือศาสถาและเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอินเดียเกี่ยวกับองค์พ่อพิฆเนศก็คือเทศกาลที่บูชาองค์พ่อพิฆเนศประจำปีนะคะก็คืองานคเนศจตุรถีนั่นนะคะใช้เวลานานนะคะประมาณสิบวันด้วยกันที่เราได้ยินมาที่มีคนแห่แหนไปที่แม่น้ำคงคาหรือว่าจะไปทำพิธีตรงบริเวณแม่น้ำคงคาแล้วก็แบกพระพิฆเนศลงส่งน้ำที่น้ำคงคานะแล้วก็มีคนไทยเป็นจำนวนมากเลยนะคะก็ไปร่วมพิธีกันณจุดนั้นนะคะแต่ณตอนนี้มีโควิดอาจจะยากแล้วนะคะที่เราเห็นข่าวกันว่ามีงานแล้วก็มีการติดโควิดกันเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะคนจะไปรวมตัวกันเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตำนานนะคะแบบคร่าวๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะพูดในแต่ละคัมภีร์เนี่ยยืดยาวมากเลยคงถกกันหลายวันไม่จบนะคะอันนี้ก็สรุปให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วในส่วนของพ่อพิฆเนศเนี่ยเศียรของอาจารย์นะคะที่อาจารย์บูชาอยู่เอ่อเศียรองค์พ่อพิฆเนศนี่ก็มีมีเกินสิบเศียรแล้วแหละแต่เศียรนี้นะคะจะเป็นเศียรโบราณเศียรเก่าแก่มากเลย จะเป็น เศียรที่เป็นหน้าสีแดงทั้งหมดเลยนะคะเป็นสีแดงแดงเลือดหมูเป็นเศียรเก่าแต่พอดี มันร่อนแล้วนะคะมันก็นานแล้วแหละจะเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะอาจารย์ก็เลยขอปู่เนี่ย ทำการบูรณะครั้งใหญ่ก็คือลอกหน้านะคะลอกลอกสีเก่าออกก่อนที่อาจารย์จะทำเนี่ย ก็ต้องถือศีลแปดนะคะ ถือเป็นเดือนๆนะคะ แล้วก็จุดธูปบอกไม่ใช่ว่าอยากจะทำเศียรนี้แก้เศียรนี้ก็ทำได้นะ จะต้องมีอะไรมีสื่ออะไรมาบอกว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องได้ซ่อมแซมเศียรนี้ของท่านนะคะ แล้ววันหนึ่งก็ได้รับสื่อได้รับสารอันนี้มานะคะ ก็เลยถือศีลประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ถือศีลแปด แล้วอาจารย์ก็มาทำการขอพานขมาแล้วก็อัญเชิญปู่ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านขึ้นเบื้องบนไปก่อนนะคะ แล้วก็มาทำการลอกหน้าเศียรพ่อทั้งหมดเลยนะคะ ลอกสีแดงออกทั้งหมดเลย แล้วก็มาทำใหม่เป็นสีชมพู แต่ว่าข้างบนนี่เป็นสีเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ข้างบนนี่จะเป็นสีเดิม มีทั้งหมดเก้าหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดิม สีโบราณมาเลยนะคะ ข้างบนนี่จะไม่เปลี่ยนอะไร แค่เติม เติมอันที่มันแบบกระเทาะลอดหลุดไปนะคะ เติมแต้มสีลงไป แต่ข้างหน้าเนี่ยลอกใหม่หมดทั้งเศียรเลยนะคะ ทำใหม่หมดเลย งาเงอนี่ก็เอาออกมาเลยค่ะ เอาออกมาขัดใหม่ ขัดกระดาษทรายทำอะไรใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็วาดหน้าใหม่นะคะ เป็นสีชมพู แต่อีกสองเศียรเล็กเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ อาจารย์ไม่ได้ลอกนะคะ ทำแค่เศียรเดียว เศียรนี้ก็หนักแล้วถือคนเดียวถือไม่ไหวนะคะ ต้องหาคนช่วยถือตอนนี้อาจารย์ก็เล่าประวัติคร่าวๆนะคะ ขององค์พ่อพิฆเนศไปพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่แล้วนะคะ ทั้งหมดสามกองว่าดูซิว่าองค์พ่อพิฆเนศจะให้พรอะไรกับท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวลองตั้งจิตนิ่งๆเลยนะคะ แล้วก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ จะเลือกกองไหนก็เพ่งจิตมาที่กองนั้นเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีให้เลือกนะคะ ขึ้นตัวเลขไว้ให้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคำทำนายในกองที่หนึ่งกันนะคะ ว่าองค์พ่อพิฆเนศท่านจะให้พรอะไรกับคุณบ้าง เรามาดูคำทำนายกองที่หนึ่งกันนะคะ ว่าองค์พ่อพิฆเนศจะให้พรอะไรกับคุณบ้างนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่ทั้งหมดสามใบนะเศียรทั้งสามใบนะคะ สำหรับคนเลือกกองที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะจะได้เศียรพระราหู อันนี้เศียรปู่ชีวกโกมารภัจนะคะ แล้วก็เศียรปู่ยมนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ที่เศียรออกมาอย่างนี้นะ บางทีเศียรออกมาอย่างนี้เมื่อกี้น้องแอดมินก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมได้เศียรแบบนี้นะคะ แต่อาจารย์มองว่าเป็นทิศทางและเป็นแนวโน้มที่ดีสิ่งที่องค์พ่อพิฆเนศจะให้พรกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะ ก็ให้พรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะ ถือว่าสุขภาพของคนที่เลือกกองที่หนึ่ง จากที่เคยทุกข์ทรมานเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคอะไรต่างๆนานาที่ทำให้เราน่ะสะสมความเครียดไว้ในร่างกายเราเยอะๆหรือว่าสุขภาพที่เราไม่ดีมาก่อนป่วยอ่อนๆแอดๆมาก่อนนะคะหลังจากนี้ก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นคุณจะได้รับการรักษาที่ดีขึ้นคุณจะเจอหมอที่เก่งเจอหมอที่มีความเข้าใจในคนไข้เจอนางพยาบาลที่ดีเจอผู้ช่วยที่ดีถึงแม้ว่านอนโรงพยาบาล ก็จะมีคนดูแลอย่างดีตลอดนะคะคนที่เป็นโรคเป็นภัยร้ายแรงก็มีโอกาสที่จะหายกลับมาอยู่บ้านพักฟื้นอยู่บ้านได้ดีส่วนคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงดีต่อไปแต่ว่าก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บที่มันอยู่รอบตัวเรานะถึงคนแข็งแรงยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพดูแลคนรอบข้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมข้างๆข้างรอบๆตัวเราเนี่ยข้างบ้านหรือว่าออกมาข้างนอกเนี่ยนะคะก็ต้องระแวดระวังด้วยนะคะเพราะว่าณตอนนี้มันมีโควิดอยู่ก็อันตรายพอสมควรนะคะแต่เมื่อเปิดไพ่ได้แบบนี้นะคะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ณตอนนี้นะคะก็เบาใจได้เลยนะคะว่าคุณจะเจอ สิ่งที่ดีเจอหมอที่ดีนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างอาจารย์เนี่ยนะคะเคยเป็น เอส แอล อี ณ ปัจจุบันก็เป็นอยู่นะคะเป็น เอส แอล อี ชนิดตุ่มน้ำอะนะพองในปากอะนะคะเป็นโรคเดียวกับคุณวินัยไกรบุตรแต่ของเขาเป็นเยอะกว่าอาจารย์นี่คือจะเป็นตุ่มน้ำในปากนะคะ แล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะออกมาย่อยย่อยกินเนื้อเราเนี่ยกินจนฟันโยกเหงือกคอนบ้างเป็นแผลเนื้อหายไปอะไรเงี้ยคือขั้นรุนแรงเลยนะคะอาจารย์ก็ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บชนิดเนี้ย เอส แอล อี แบบเนี้ยมากมากที่สุดเลยนะคะหมอบอกว่าสามเดือนไปเมนแล้วค่ะขึ้นเมนได้เลยนะคะตอนนั้นคือทำใจแล้วแต่ก็ขอพรองค์พ่อเหมือนกันกับบรรดาครูบาอาจารย์ในไพ่เศียรร้อยแปดเนี่ยก็ทำกรรมฐานแล้วก็รอดชีวิตมาได้นะตอนนี้ก็คือสิบกว่าปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้น หลายๆคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะคะมั่นใจได้ว่าหายเพราะว่าคุณได้เศียรปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะคะแต่ก่อนหน้าที่จะต้องทำการรักษามันจะต้องมีการถกเถียงกันอยู่แล้วนะคะมีการถกเถียงพูดคุยอาจจะมีคนประเมินโรคมีหมอดูแลรักษาหลายหลายคนอย่างอาจารย์อ่ะหมอห้าคนเลยนะคะแล้วก็ไปตรวจห้าโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยหมอรักษาห้าคน นะคะอ่าเป็นอะไรที่แบบหนักหน่วงนะมันเป็นวิบากกรรมของเราที่ต้องเผชิญแต่สุดท้ายนะคะเราจะปลอดภัยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเราจะปลอดภัยยิ่งเราทำดีเราต้องได้ดีนะคะสุขภาพเราจะดีขึ้นสุขภาพเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะก็ขอให้ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บเร็วๆนะคะเหมือนที่อาจารย์ได้รับพรจากองค์พ่อพิฆเนศผ่านเรื่องราวของสุขภาพไม่ดีมาแล้วเฉียดตายมาแล้วเหมือนกันนะคะขอให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย มีกำลังใจนะคะแล้วต่อสู้ต่อไปคุณหายดีแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในกองที่สองกันค่ะ เรามาชมไพ่กองที่สองกันต่อเลยนะคะอาจารย์อธิษฐานแล้วแล้วก็จะเลือกไพ่ให้ทั้งหมดสามใบนะคะ ในกองที่สองนี้นะคะที่อาจารย์อธิษฐานแล้วก็หยิบไพ่ขึ้นมาสามใบนะคะไพ่ที่ คนที่เลือกกองที่สองนะคะได้เศียรพระอินทร์อิศวรนะคะมีเศียรพระอิศวรเศียรพระอินทร์อยู่ด้านบนนะคะ นะคะแล้วก็อันนี้เศียรปู่ พจมุนีนะคะหรือพระพจมุนีนะคะ ที่เป็นคน จดท่าร่ายรำของพระศิวะนะคะ นะอันนี้เป็นเศียรพระฤาษีนาวันนะอันนี้ก็ท่านบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะอยู่ที่ดงพญาไฟปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็นนะคะให้กองที่สองเนี้ย ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงานแล้วก็ด้านการเรียนการศึกษาหรือเราอยากจะหาความรู้ในวิชาแขนงต่างๆอันนี้องค์พ่อให้พรให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะมีความจำดีนะคะแล้วก็ฉลาด ปราดเปรื่อง นะแล้วก็มีสมาธิดีนะคะในเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเช่นคนที่ทำงานนะคะในองค์กรใหญ่ๆหรือในบริษัทต่างๆเนี่ยอาจจะมีการสอบการแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในวิชาในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำบริษัทเขาอาจจะ เปิดสอน ความรู้ในด้านต่างๆอย่างเช่นคุณเป็นผู้จัดการคุณจะต้องสอบให้ผ่านกี่โมดูลหรือสอบให้ผ่านกี่บทเรียนเพื่อที่จะไปควบคุมพนักงานหรือสอนพนักงานต่อไปในองค์กรเขาเพื่อพัฒนาองค์กรเขาให้เจริญเติบโตอย่างมั่นคงแบบนี้นะคะบางทีก็จะมีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเพื่อวัดวิชาความรู้ในจุดๆนี้นะคะคุณจะทำได้สำเร็จนะคะส่วนคนที่ เรียนหนังสือเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนก็จะมีความจำดีนะคะ หัวไวสมองดีไหวพริบดีนะคะสามารถท่องอ่านจดจำตีโจทย์ตีคำถามต่างๆที่เราอ่านในข้อสอบนี้นะคะได้แตกฉานไวกว่าคนอื่นนะคะก็คือมีความรู้ความสามารถที่จะจดจำตำราบทเรียนได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในการสอบ นั้นๆได้นะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็หมายถึงว่า คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยคุณอาจจะมีไอเดียมีความคิดที่คุณจะไปเรียนสิ่งใหม่ๆอย่างเช่นอะไรบางคนอยากเรียนโหราศาสตร์ดวงดาวต่างๆไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลอะไรต่างๆนานานะคะก็จะเรียนได้ประสบความสำเร็จเหมือนกันหรือบางคนอยากจะเรียนนวดอ่าอยากจะเปิดร้านนวดอยากจะเรียนอะไร หรือเรียนคหกรรมแขนงวิชาต่างๆเหล่านี้นะคะที่คนที่เลือกกองที่สองตั้งใจอยู่ว่าจะเรียนหรือว่าจะไปสอบนะคะจะทำได้ประสบความสำเร็จเลยนะคะในทุกๆด้านด้วยนะคะอันนี้เป็นพรที่ยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าท่านให้ปัญญาให้ความฉลาดปราดเปรื่องกับเรานะคะอาจารย์ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะที่จะได้ความเฉลียวฉลาดได้ปัญญานะจากองค์พ่อพิฆเนศนะคะเดี๋ยวเราไปดูกองที่สามกันค่ะ อันนี้เป็นไพ่กองที่สามนะคะ เดี๋ยวจะเลือกไพ่ให้ก่อนนะ สามใบ สำหรับไพ่กองที่สามนะคะ คนที่เลือกกองที่สามนะเศียรแรกจะได้เศียรกุมารนะกุมารผู้ชายอันนี้เศียรพญานาคนะเป็นตระกูลสีเขียวอะนะคะ อันนี้เป็นเศียรขุนแผนนะคะ กองที่สามนี้นะคะพรที่องค์พ่อพิฆเนศให้นะคะจะเกี่ยวกับโชคลาภนะคะยินดีด้วยบางทีคำนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดอยู่ก็ได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกกองถูกหรือเปล่านะ กองนี้องค์พ่อพิฆเนศจะให้โชคลาภกับ เพื่อนๆทุกคนหนึ่งโชคลาภจากสัตว์สองเท้าคุณได้เศียรกุมารนะโชคลาภจากสัตว์สองเท้านะคะเป็นกุมารนะแล้วก็เป็นเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมนะหนึ่งอาจจะได้คู่ก็ได้นะได้คนรักได้คู่ครองที่ถูกใจนะคะหรือว่าคนที่คุณแอบมองแอบชอบอยู่หรือว่ากำลังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่กำลังเรียนรู้กันอาจจะ เปลี่ยนสภาพหรือว่าอาจจะอัพขึ้นมาเป็นแฟนกันแบบนี้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นโชคสัตว์สองเท้านะหรือบางครอบครัวอยากจะมีลูกอาจจะได้ลูกอภิชาตบุตรมาเกิดนะคะได้คนดีมาเกิดคนที่มีบุพกรรมร่วมกับเราเนี่ยอดีตภพชาติเนี่ยจะวนกลับมานะคะแล้วก็จะได้พึ่งพาอาศัยกันในยามแก่เฒ่านะคะ นะแล้วก็จะได้โชคลาภอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องสมบัติเรื่องเงินเรื่องการขายที่ดินทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลหรือว่าคุณหวังว่าคุณจะได้ของถูกใจได้เงินจากก้อนนี้ก้อนนี้ที่คุณทำไว้แบบนี้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่ออกมาดีมากเลยแล้วระยะนี้คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากอาจารย์ถึงบอกไงว่าอาจจะมีโอกาสที่เจอคู่เจอคนถูกใจแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะ ที่จะดีด้วยนะสามารถแบบว่าดูแลเราดูแลครอบครัวได้นะคะอันนี้ยินดีด้วยเพราะว่าพ่อจะประทานพรให้ก็คือ สัตว์สองเท้าแน่นอนนะคะแล้วก็โชคลาภเรื่องเงินเรื่องสมบัตินะคะโอ้กองที่สามนี้มาเต็มจริงๆนะคะมาเต็มแต่ว่าในส่วนของกองที่สองก็เป็นขุมทรัพย์เหมือนกันเพราะว่าเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญา นะที่พ่อมอบพรให้นะคะแล้วคนที่ได้กองแรกนี้นะคะ ก็ ดีไม่แพ้กันเพราะนั้นก็ประเสริฐนะเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐเหมือนกันเพราะว่าพรที่จะประเสริฐอันใดไม่ไม่มีประโยชน์ถ้าสุขภาพเราไม่แข็งแรงนะคะแต่พรอันแรกเนี่ยก็แข็งแรงนะเนี่ยอาจารย์พูดไปก็ขนลุกเลยนะคะขนลุกตลอดเลยนะคะที่เปิดไพ่อยู่ณตอนนี้นะคะก็ยินดีด้วยกับคนที่เลือกทั้งสามกองนี้นะคะมีความโชคดีแตกต่างกันไปตามที่เราอธิษฐานจิตนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกคนเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็นั่งสมาธินะทำจิตให้สงบแล้วก็นึกถึงองค์พ่อพิฆเนศไว้ในใจเสมอนะคะเวลาเราจะทำกิจการงานอะไรเราจะเดินทางเราจะเรียนเราจะค้าขายนะคะขอพรพ่อนะคะขอให้เราเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคแล้วขอให้เราสำเร็จในทุกๆด้านนะคะเหมือนไพ่ที่เปิดขึ้นมาทั้งสามกองนี้นะคะอาจารย์ยินดีด้วยนะคะกับทุกคนที่เปิดไพ่ทั้งสามกองนี้ได้มีความโชคดีแตกต่างกันไปในแต่ละกองนะคะยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะยังไงก็ชม Pick A Card ในแบบฉบับของอาจารย์จักษุทิพย์จบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะกับทีมงานเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนชมเรื่อยๆนะคะจะมี ในเดือนที่แล้วนะคะที่คลิปอาจจะออกช้านิดนึงเพราะว่าอาจารย์ป่วยนะคะก็ป่วย เอส แอล อี เนี่ยแหละค่ะกำเริบนิดหน่อยตามเกณฑ์ชะตาตามดวงดาวที่เดินนั่นแหละค่ะเพราะว่าหมอนัดไปถอนฟันไปขูดหินปูนนะคะซึ่ง ในช่องปากอาจารย์เนี่ยมันจะสุดๆเลยมันจะเจ็บมันจะทรมานมากกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นเดือนเลยที่ไม่สามารถจะพูดได้นะคะเกือบเดือนเลยนะคะก็เลยทำให้การดูดวงนั้นมันช้าลงเพราะว่าหมอไม่ให้เลื่อนแล้วเพราะหมอกลัวเรื่องโควิดนะคะอาจารย์ก็เลยจำเป็นจริงๆเพราะอาจารย์เลื่อนมาสองครั้งจนหมอไม่ยอมแล้วหมอโวยวายแล้วนะคะก็เลยต้องไปทำนะคะคลิปมันก็เลยออกช้านิดนึงแต่ตอนนี้ก็สบายหายห่วงนะคะเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มพูดได้ไวขึ้นแล้วก็ทานอาหารแข็งๆนะคะพวกผลไม้อะไรเงี้ยก็ทานได้มากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปอาจารย์นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็มาชมคลิปดีๆกันใหม่นะคะในคราวหน้าค่ะขอบคุณค่ะ